สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 ของชาวราศีตุลนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะคุณได้ไพ่ The Stars นะคะชาวราศีตุลเดือนนี้นะคะคุณน่าจะอารมณ์ดีมากเป็นพิเศษนะคะดาวประจำตัวบนฟ้าก็เดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะชาวราศีตุลเดือนนี้คุณจะสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสุขนะคะการดูแลตัวเองความสวยความงามความหล่อความดูดีอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณน่าจะมีเรื่องของข่าวดีนะคะอะไรบางอย่างเข้ามานะคะเช่นเรื่องของข่าวดีด้านการงานนะคะข่าวดีด้านการเงินนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณรอไว้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะเดือนนี้คุณก็จะได้ข่าวนะคะเข้ามาแล้วนะคะจะมาไม่มาในเดือนนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าถามว่าคุณจะได้ข่าวหรือเปล่านะคะทำให้คุณใจสบายทำให้คุณเรียกว่าการรอคอยของคุณนะคะมันเรียกว่ามันสมกับสมค่าการรอคอยสมค่าหยาดเหงื่อทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้คุณชื่นใจใจฟูขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของการงานนะคะการงานเดือนนี้นะสิงหาคมคุณจะมีโอกาสได้กลับไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของงานเก่าๆนะคะงานเก่าๆงานในอดีตโปรเจกต์เก่านะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของลูกค้านะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานเก่าๆเนี่ยมีการติดต่อนะคะกลับกันมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะบางคนจะมีลักษณะของออฟฟิศเก่าบริษัทเก่างานเก่ากลับมาชวนกันกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ใครที่อาจจะรอคอยข่าวสารนะคะเกี่ยวกับเรื่องในอดีตต่างๆเนาะมันอาจจะผ่านมานานแล้วอะไรแล้วนะคะก็น่าจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือข่าวคราวบางอย่างนะคะเข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการรับลูกน้องใหม่รับบริวารใหม่เข้ามาช่วยงานนะคะก็โอเคนะเป็นเด็กที่ดีอยู่พอสมควรรุ่นน้องที่โอเคนะคะ นอกจากนี้นะคะบางคนนะการงานของคุณเนี่ยอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กๆไหมคะเด็กๆบริวารนะคะหรืออาจจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของแวดวงการศึกษานะคะดูเหมือนรอบตัวคุณเต็มไปด้วยคนที่อายุน้อยกว่าทั้งนั้นเลยอะนะคะ โอเคประมาณนี้สำหรับเรื่องงานนะอาจารย์เห็นคุณแฮปปี้ดีนะคะกับเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวนะคะเรื่องของการเงินก็โอเคนะคะคุณได้ไพ่2ไม้เท้าการเงินนะคะคุณจะมีโอกาสเรื่องของทางเลือกด้านการเงินต่างๆเข้ามานะคะถ้าคุณมีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะก็จะมีโอกาสเรื่องของจ็อบนอกงานที่2งานที่3แบบนี้นะคะเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะเข้ามาให้คุณได้สร้างรายได้ของคุณนะเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ใครที่กำลังรองานนะไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการอะไรใดๆคุณอาจจะมีอาชีพอื่นๆนะคะที่ใช้ความสามารถของคุณเหมือนกันนะคะซึ่งคุณสามารถไปทำได้เนี่ยนะคะเข้ามาเป็นโอกาสเป็นช่องทางในการหาเงินเพิ่มเติมของคุณได้ด้วยนะคะการเงินเดือนนี้ดีนะการเงินโอเคนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้ก็แล้วกันนะคะแต่ว่าคุณแบ่งเวลานิดนึงเพราะว่าไพ่สองไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเข้ามาพร้อมกันนะคะแล้วก็อาจจะแย่งเวลากันอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของภายในครอบครัวเรื่องของภายในบ้านนะคะคุณได้ไพ่ Four of Wands นะคะ บางคนนะคะชาวราศีตุลคุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการกลับมาคิดเกี่ยวกับเรื่องของการหาที่หาทางนะคะหรือว่าหาที่สร้างบ้านนะคะหาซื้อบ้านหาซื้อรถนะคะอาจจะเป็นคอนโดหรือว่าเป็นที่หลักปักฐานอะไรบางอย่างของคุณนะคะคุณชักจะรู้สึกว่าตัวเองอยากจะสร้างความมั่นคงขึ้นมาแล้วนะคะบางคนก็อาจจะตัดสินใจแต่งงานนะคะก็เลยอยากจะหาที่แบบเรือนหอไหมหรือว่าวางแผนกันว่าแต่งงานแล้วจะไปอยู่ที่ไหนกันดีอะไรกันดีนะคะ บางบ้านนะคะบางครอบครัวอาจจะมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้บ้านเรานะคะประกอบกิจการอะไรบางอย่างนะคะหรือว่ามีกิจการเล็กๆกันภายในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาบางบ้านนะคะบางบ้านนิดนึงบางบ้านอาจจะมีงานมงคลในบ้านด้วยนะคะเช่นอาจจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ไหมงานมั่นงานแต่งเล็กๆงานบวชงานอะไรพวกนี้นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของงานวันเกิดที่มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูง มาชุมนุมกันมาแบบกินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้ได้นะคะ เรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่ Ten of Pentacles นะคะมีแนวโน้มเรื่องคำว่างานมงคลเกิดขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ status นะคะสำหรับคนโสดนะคะ Ten of Pentacles แบบนี้นะคะถ้าโสดอยู่คุณจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบมาจีบนะคะดูท่าทางคนนี้โปรไฟล์ดีนะคะเรียกว่ามีตังค์พูดง่ายๆมีตังค์นะหน้าที่การงานอะไรดีเลยทีเดียวนะคะบางคนนะอาจจะได้มาในลักษณะของแบบคนที่มีนามสกุลแบบใหญ่โตคนที่มี นามสกุลที่คนใช้กันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะญาติเยอะอะไรเยอะนะคะแล้วก็เข้ามาค่อนข้างจริงจังไหมอาจารย์มองค่อนข้างจริงจังแต่ว่าก็มีจุดที่ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าไพ่ Ten of Pentacles แบบนี้มันหมายถึงไพ่ของการแต่งงานนะคะระวังไว้นิดนึงนะคะสืบๆหน่อยนะว่า เขามีพันธะกับใครอยู่ไหมเขาแต่งกับใครหรือยังนะคะหรือว่าเขาเลิกกับครอบครัวของเขาเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยหรือเปล่านะคะไม่งั้นมันจะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะไพ่ Ten of Pentacles แบบนี้มันหมายถึงว่าอาจจะมีคนที่เข้ามานะคะก่อนหน้านี้ละแล้วก็คุยกันมานะคะแต่ว่าเดือนสิงหาคมนะคะมันจะเกิดความรู้สึกวุ่นวายนิดนึงนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มนะคะมาเพิ่มเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่ฐานะดีนะคะไม่อยากจะมาขอคุยกับคุณเพิ่มอีกคนนึงสองคนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกับคนเก่าที่คุยกันมาอยู่แล้วนะคะไพ่10เหรียญเนี่ยหมายถึงความวุ่นวายนะคะความวุ่นวายหรือว่าความเรื่องมากความเรื่องเยอะอะไรต่างๆจากบริวารนะคะ คุณกับเขาความสัมพันธ์นะจ๊ะนะอาจจะมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะเช่นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขานะคะ มองในแง่ดีนะคะเขาอาจจะพาคุณไปเปิดตัวนะไปกินข้าวกับที่บ้านไปเจอเพื่อนฝูงก็ได้นะคะแต่ถ้ามองในแง่ที่ต้องระวังนิดนึงก็ระวังว่าช่วงนี้เขาอาจจะเสน่ห์แรงนะมีคนมาชอบเขาเหมือนกันนะคะมาแอลเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคุณมีคู่แข่งหรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่แต่ยังไม่ได้แต่งงานจะมีเกณฑ์เรื่องของการได้คุยเรื่องของการแต่งงานเรื่องของการสร้างเรือนหอเรื่องของการหาที่อยู่นะคะหรือว่าการแบบย้ายมาอยู่ด้วยกันมาลงหลักปักฐานด้วยกันมีลูกด้วยกันนะคะหรือว่าบางคนนะอาจจะยังไม่ได้คุยเรื่องแต่งงานหรอกแต่ว่าจะมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเข้าหุ้นเปิดบริษัททำอะไรหาเงินด้วยกันสักอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะก็อาจจะมีการมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมรดกการจัดสรรเงินทองนะคะการซื้อบ้านก็ได้นะคะการจัดการทรัพย์สินก้อนใหญ่นะคะหรือว่าแบบการแบ่งมรดกอะไรต่างๆไว้นะคะให้ลูกไหมซื้อประกันไหมประมาณนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะที่คุณจะดีลกันนะคะ ระวังว่าอาจจะมีเรื่องของครอบครัวไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะบางทีคุณสองคนไม่มีอะไรหรอกนะแต่ว่าญาติพี่น้องดันคอมเมนต์กันเองอะไรกันเองก็เลยพลอยทำให้คุณทั้งคู่ตึงๆใส่กันไปด้วยนะคะ ความรักประมาณนี้ต่อมาขอเรื่องของสุขภาพก่อนนะคะเดวิลนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายระวังพวกโรคติดเชื้อนะคะโรคติดต่อโรคระบาดอะไรทั้งหลายนะคะคนรอบข้างเขาเป็นอะไรคุณก็เป็นตามไปด้วยเหมือนคุณเป็นแบบแหล่งรับเชื้อมหาชนอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นก็ช่วงนี้ก็อาจจะใส่แมสหน่อยไหมล้างมือบ่อยๆหน่อยไหมนะคะแม้แต่กับคนใกล้ชิดนะอันนี้ก็ไม่รู้จะระวังไงเหมือนกันโดยเฉพาะใครที่มีแฟนนะคะคุณอาจจะติดโรคอะไรบางอย่างนะคะจากแฟนมาแฟนป่วยโรคอะไรป่วยเป็นหวัดนะคะ หรือว่าเป็นอะไรมีเชื้อแบคทีเรียอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยเขาเป็นคุณก็อาจจะเป็นด้วยกันกับเขาก็ได้นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะช่วงนี้นะคะเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีตุลถ้าอาจารย์จะให้เคล็ดในการใช้ชีวิตคุณสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้พยายามทำอะไรอย่าออกหน้าออกตาอย่าออกตัวแรงมากนักนะคะเพราะบางทีนะคะเดอะซันในตำแหน่งอริเนี่ยบางทีมันหมายถึงเรื่องของแบบคุณอาจจะ1มีคนอิจฉาความโดดเด่นของคุณนะคะหรือ2บางทีนะคะ คุณอาจจะเกิดเรียกว่าดีภัยจากความมั่นของตัวเองได้นะคะบางทีเรามั่นหน้ามั่นใจอะไรของตัวเองมากเกินไปเนาะสุดท้ายเราก็แบบหน้าแหกหรือว่าโป๊ะอะไรเงี้ยได้นะคะบางทีทำอะไรก็ดูทิศดูทางก่อนอย่าเพิ่งออกตัวแรงอย่าเพิ่งออกตัวเร็วเกินไปนักนะคะ โอเคผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยอะไรกับคุณมากมายนักเผลอๆนะเจ้านายนะคะไม่ค่อยอยู่ออฟฟิศนะคะอาจจะแบบไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะคะเงียบๆไปช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยวอลแวร์คุณนะคะหรือบางทีเขาก็อาจจะอยู่นั่นแหละแต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยยุ่งกับคุณมากนะเขาเหมือนเขาปล่อยนะเขาปล่อยให้คุณไปทำงานนะคะเข้าถ้ำอะไรของคุณไปเลยไม่ค่อยตามงานสักเท่าไหร่นะคะ โชคลาภมีเหมือนกันนะคะของคุณเนี่ยโชคลาภจะมาจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะมาจากเด็กเนาะใครที่ชอบเสี่ยงชอบซื้อสลากนะคะเน้นซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณจะมีโชคนะคะหรือถ้าใครที่มีลูกหลานบริวารมีสัตว์เลี้ยงนะคะคุณจะได้โชคจากเขานะให้น้องหยิบให้ก็ได้นะคะหรือว่าถามเลขน้องก็ได้ลูกออกเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยเลขที่ได้จากเด็กจะทำให้คุณได้โชคนะคะ ชาวราศีตุลบางทีการนอนหลับของคุณนะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะช่วงนี้บางคืนก็จะนอนไม่หลับนะคะนอนไม่ค่อยดีตื่นมากลางดึกแล้วก็นอนต่อไม่ได้นะคะหรือบางคนมักจะฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนะคะ ปรับในเรื่องของการนอนการออกกำลังแล้วก็การกินไว้สักนิดนึงก็แล้วกันนะคะบางทีสาเหตุเนี่ยมันมาจากการป่วยที่คุณเหมือนแบบไปติดเชื้อชาวบ้านเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอป่วยเสร็จแล้วก็ทำให้การนอนอะไรของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีปวดหัวบ่อยนะคะ เพื่อนฝูงนะคะสังคมคนรอบข้างอาจจะเงียบๆตึงๆกันไปอยู่บ้างนะเหมือนมีอะไรเขาก็ไม่ยอมบอกคุณนะคะหรือบางทีเขาก็ใช้ชีวิตเก็บตัวเงียบๆของเขาไม่ค่อยจะสนใจคุณสักเท่าไหร่แต่ใดๆก็คือไพ่ของตัวคุณเองเนี่ยมันเป็นไพ่ The Star นะคะดังนั้นคุณก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจสังคมคนรอบข้างสักเท่าไหร่นักนะคะใครเงียบไปคุณก็ปล่อยเขาเงียบอะนะคะคุณก็อยู่ของตัวเองได้อย่าง happy เผลอๆเดือนนี้อาจจะมีทริปเที่ยวนะคะหรือว่าไปไหนมาไหนทำอะไรคุณคนเดียวนะแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะรักษาสุขภาพก็แล้วกันนะคะชาวตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย